แฟนลูกยางบ่นอุบเสียงแตรในสนามมีส่วนทำ วอลเลย์บอลชายไทย เสียสมาธิขณะบู๊ ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกหก ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันยี่สิบสาม รอบจัดอันดับ เจ็ดถึงสิบ ณ ฮอลล์หนึ่ง สนามกีฬาอัลกาดีในเมืองอูเมียประเทศอิหร่านทีมชาติไทย พลิกพ่ายบาเรน สองถึงสาม เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า และ สิบถึงสิบห้า เกมดังกล่าวกองเชียร์เจ้าถิ่นเป่าแตรไม่หยุด ทำเอาแฟนลูกยางบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นมลพิษทางเสียง ซึ่งรบกวนสมาธินักกีฬาสุดๆ และนี่คือความคิดเห็นของแฟนๆบางส่วน ไม่อยากดูต่อเพราะรำคาญเสียงเนี่ยปิดเสียงก็ดูไม่มันอีก เสียงในสนามคือน่ารำคาญมาก สิ่งแวดล้อมรอบข้างมีผลมากจริงๆนะ แต่สักวันเราจะแข็งแกร่งพอที่เสียงแตรนั้นจะทำอะไรเราไม่ได้ นี่คือการเริ่มต้นที่ดีและเป็นก้าวที่สำคัญ เสียงผ่านช่อง YouTube ไม่ดังนะ แต่ความจริงดังมาก พอมีคนเข้าไปในสนามเยอะๆ มีเสียงโห่ไทยประหม่า และเล่นเสียไปเองต้องกลับมาปรับ mindset ตรงนี้กันใหม่ถ้าเราอยากพัฒนาวันนี้เราแพ้คะแนนลบฉ่ำ เพราะบาเรนอันดับต่ำกว่าเรา แต่ฟังเสียงแตรก็เหนื่อยแล้วมันทำให้เพลียจริงๆนะ รำคาญสุดกับแตรมันเป็นมลภาวะทางเสียงเลยนะ ขนาดเรานอนดูยังหนวกหูมาก ลำไยเสียงในสนามเขาจะเป่าอะไรขนาดนั้นขนาดนั่งดูอยู่หน้าจอยังเสียสมาธิเลยเสียงในสนามคือน้อยมากรบกวนสมาธิสุดๆ นักกีฬาเขารำคาญเสียงบ้างไหมวะ มันไม่ใช่โห่อย่างเดียวหรือเป็นจังหวะอะ อันนี้เป่ายาวๆแบบหนวกหู ขนาดเสียงหรี่ลงแล้วนะ อย่างไรก็ตามไม่ได้มีแค่ไทยที่ต้องทนกับเสียงแตร เพราะเกมที่ญี่ปุ่นเจอกับกาตาร์ก็ต้องเจอกับเสียงแตรที่ดังตลอดทั้งเกมเช่นเดียวกัน